ผมเป็นชัวร์ ชัวร์อันนี้ชัวร์รอห้องต้องนาน ใช่เลย รู้ไหมทำไมรู้
Find them, Jason.
เพราะผม ใส่แบบเหมือนจุติ
Make them pay for what they did to us.
เลือดมาดูดิ คือปกติ เจสันตัวนี้คือมันจะแบบชุดมันจะไม่มีเลือดนะแต่พอดีว่าผมแบบผมโหดอ่ะก็เลยได้ชุดเลือดมาครับเห็นไหมตัวนี้คือตัวแบบ original เลยนะทุกคนนะครับโอเคก็หวัดดีวิดัตทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Friday the 13th นะครับผมนะคลิปที่แล้วเพิ่งลงไป ผลตอบรับก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับเพราะว่าหลายคนคิดถึงกันนะครับผมก็ จะเล่นให้ดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะวันนี้ก็เป็นเจสันเหมือนเดิมนะครับอาจจะหาห้องนานมากๆครับผมอาจจะ อยากเล่นเป็นแบบผู้รอดชีวิตเหมือนกันนะครับแต่ว่า นั่นแหละครับมันหาห้องนานครับแล้วผมได้เป็นตลอดเลยอะผมไม่รู้ว่าเขากลัวตายกันหรือยังไงนะ โอเคอันดับแรกผมไป บ้านโทรศัพท์ก่อนละกัน จะได้ วางแสบนะครับผม หาห้องนานจัดครับหาห้องนานจัดเฮ้ย กระโดดลกลัก ให้เวลานะให้เวลานะฮัลโหลให้เวลาหนี หาพี่ไม่เตือนนะน้อง วางไว้สัก อันหนึ่งวะ ตอนวันนี้ผมเลือกเล่นเป็นเจสันตัวนี้ครับเพราะว่ามันเป็นแบบอย่างที่บอกครับมันเป็นตัวที่ตัวแรกอ่ะ เฮ้ย ใครใส่อะไรอ่ะ อ๋อ เอาเหรอ เฮ้ย มาดิ มาดิ ตีเหรอมาดิ เอาท่าไหนดีท่าหนึ่งแล้วกัน ท่าหนึ่ง โอ้มันฆ่าง่ายเหมือนเดิมครับเฉาะเข้าไปที่กลางหอย แล้วก็กระซวกออกมาแล้วก็บับเข้าไปที่ ลำคอ ฉีกมันออกมา อ้าวคนนี้มันมียาว่ะ เมื่อกี้มีคนใส่อะไรที่รถสักอย่างนะผม
Yes.
ไม่รู้ว่าตรงไหนนะ
Kill for mother.
ดูก่อนนั่น คันนี้หรือเปล่า เฮ้ยใช่เลย อีนี่นี่ เฮ้ยทิฟฟานี่ ทิฟฟานี่ ทิฟฟานี่เฮ้ยมียาแต่แป๊บนึงนะมันมีแบตแล้วผมขอวาง ไม่รีบ เอาดิให้เวลาให้เวลาให้เวลา Hello You die motherfucker เฮ้ยเฮ้ยมีคนเหยียบแถบ skill warp เร็วดิ skill warp มีคนใส่ฟิวมีคนใส่ฟิว นั่นไงโดนกูดิ เอ้ย มีดไปก่อน มาดิวะ ตัวนี้วิ่งได้นะครับแล้วก็มีดน้อยแถบน้อยผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ค่อยเก่งหรอกครับแต่ว่าผมคิดถึงมันไง เป็นตัวแรกที่ผมเล่นเลยนะครับผมนะทุกคนก็น่าจะคิดถึงนะครับผมว่าพยายามจะเล่นให้มันได้ครบทุกตัวนะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆของ Friday เนาะทุกคนเนาะ ใช่ไหม ไปไหนของมันแล้ววะ เฮ้ยมีคนมา Come on man เฮ้ย ไอ้เคี้ยแม่ง มีดที่ผมปาไม่เคยพลาด มาเด อีกทีเดียวมึงเปะมาดิ เฮ้ยเหี้ย เมื่อ อุ้ย ได้ไอ้หนุ่ม ได้เลยได้เลยไอ้หนุ่มได้เลยได้เลยโอ้โหแม่งสตันกู
You cannot die.
มีดกูหมดแล้วด้วย
You can never die.
ได้เดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวก่อนเก็บมีดครับผมว่าถ้าปามีดโดนมาอีกดอกหนึ่งมันน่าจะเป๋อะพอเป๋ปุ๊บผมจะเอามันผมจะเด้ามาเลยคนเนี้ยผมเอาท่าเด้ามาด้วย ใครมันทำ damage กับผมมันจะเด้ามันให้หมดเลย นะ โอเคมันเข้าไปในบ้านหลังนั้นนะครับผมนะใช้ skill ค้นหานะครับผมยังไม่ลืมวิธีการเล่นนะง่ายๆก็คือมันเป็นเกมที่ผมรักอะครับผม นี่ผมหาห้องผมไม่ทายว่ากี่นาที ทุกคนอาจจะเดาเป็นนาทีนะแต่ผมบอกเลยว่าผมหาเป็นชั่วโมงครับ มันได้ห้องเดิมๆซ้ำๆผู้เล่นเดิมๆอ่ะแล้วเข้าไปคนไม่เต็มอ่ะมันก็น่าจะไม่สนุกอ่ะ นะครับ พังหน้าต่างก่อนไม่รีบอุ้ย เฮ้ย ตรงไหนวะรถ มาดิทิฟฟานี่ อ่ะนี่ไง แสบซ่าล่ะขอเดาหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยกดผิด เฮ้ย ขอโทษคนนี้นี่เมียคนแรกของผมเลยอ่ะ อือหืออย่างโหด มันจะใส่แบตอะดิ ผมไม่ยอมไง
That's my Jason.
โอเคครับผม
That's my special, special boy.
กด stealth ก่อนอันนี้คือเสียงเพลงยังไม่มีนะครับกดเลข4แล้วก็เลข2ตามมานะครับ ก็เลข1ต้องมาตรงนี้ครับ มีเปล่ามีเปล่า ว้าไปเลยครับ หลังนี้มีแน่นอน เห็นเป็นตัว เฮ้ยมันเข้าไปในบ้านแล้วแต่มันไม่ได้ยินเสียงผมว่าตอนนี้เสียงผมมันยังไม่โผล่แต่มันรู้แล้ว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  อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งโทรหาตำรวจ โอ้โห มันโทรแล้วด้วยทุกคนมันโทรแล้วด้วย จะฆ่าไงหวั่นไหววะเนี่ย ผมต้องรีบแล้วอ่ะผมต้องรีบแล้วอ่ะง่ายๆเลย ต้องรีบทำเกมแล้วครับมันโทรหาตำรวจแล้วไม่กี่นาทีมันก็ จะออกกันแล้ว ไม่มีมีดมึงเอานี่ไปเลยกินลำโพงคู่ใจของกู รีบๆเก็บครับวันนี้คนที่3แล้วรู้สึก เอ้ยอ่ะ พอดีอยู่ใกล้ลำโพงมันฆ่าง่ายครับทุกคน ผมอาจจะมีเวลาสัก5 นาทีป่ะถึงว่าไม่รู้นะครับในการ
Hunt them down and make them pay.
จัดการในพวกนี้นะครับ โอเค เจอเปิดลูกซองอุ้ยโอ้โหอย่างแม่น
Take you from me,
เชี่ย
Don't let them.
เก่าอ่ะได้เดินมาตรงนี้ได้กูลุกกันนะ ตกใจเหรอ ตกใจเหรอผม เอาแม่งจนตาย เอาแม่งจนตายมันมีมีดหรือเปล่านี่ไงมีมีด
Yes.
<laughs> อ่านเกมขาดว่ะ
Kill for mother.
มาเดี๋ยวว่ามึงอ่ะ ได้ข่าวว่าเจ๋ง นี่ไง ทำกูเหรอ ต้นไม้ต้นเนี้ยของมึงละกันนี่ไง เอาไปดิ
Yes.
คนนี้มีกุญแจรถมีฟิวเฮ้ยฟิวยังไม่ใส่นี่หว่า
Yes. Kill for mother.
ฟิวไม่ใส่นี่ฟิวอยู่นี่ วางเลยครับช็อตนี้ เหมือนมันโทรแล้วนะเมื่อกี้ เหมือนมันโทรอ่ะ ข้างหน้านั้นมีคน เก็บเสียงหัวใจแป๊บ เจอละ เอาแล้วนะทุกคน มับ นี่ไงเจ็บไปดิเจ็บไปดิอย่างคุ้มมา หาจังหวะหาก๊อกน้ำนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยจับพลาดจับพลาด เก็บมีดรอยังได้เอาดิเล่นกับเหยื่อ อ๋อมันโทรหาทอมมี่หรือเปล่าเมื่อกี้เฮ้ยเอ้ยเผาตรงเต็นท์ดีกว่าเผาตรงเต็นท์ดีกว่าเนาะ นี่ไงเผาไฟเผาไฟ มับมาดิครับผมโอ้ยไอ้เหี้ยผมจะเผาให้ได้ทุกคนผมสัญญาผมจะทำเพื่อทุกคน
Them.
ผมทำเพื่อคนดูกดไลค์กดแชร์ด้วยจริง ผมจะเอามาตายตรงกองไฟน่ะ เอาดิ ทำยังไงมันจะเดินมาตรงนี้วะเนี่ย อาจจะได้หลุดยับยับอ่ะผมบอกเลย มา ผมทำเพื่อทุกคนผมทำเพื่อทุกคน มันได้หลุดแน่ๆครับผมบอกเลย เนี่ยวงกลมเนี่ยคือจุดฆ่าทั้งหมดเลยนะบอกไว้ก่อน เด่นเด ถ้าผมตีเดียวผมว่ามันตายว่ะ
They want to take you from me, Jason.
เออวิ่งไปทางนั้นแหละวิ่งไปทางนั้นแหละ
Don't let them.
อย่างนั้นอย่างนั้น โดนพี่ครับช็อตนี้เอาละครับทุกคนชมฉากต่อไปนี้นะครับ ยี่ยังโหด ผมยังจำได้ดี กัดซั่วเข้าไปครับทะลุคอหอย ถีบออกไป ควรคางร้องด้วยความเจ็บปวดจะดึงออกครับผม แต่ว่า ก็สิ้นลมหายใจนะครับผมในทันทีนะครับ
That's my Jason.
โหด อะ
That's my special, special boy.
เหลือท่าเด้าผมต้องเด้าก่อน มองไม่เห็นใครเลยตอนนี้ผมขอเก็บมีดก่อนนะครับมีดนี่จำเป็นกับผมมากเดี๋ยวผมวางแถบ ที่บ้านฟิลต่อดีกว่านะครับ น่าจะเหลือสักคนสองคนละมั้ง โอเคถือว่าสวยนะครับ อย่าลืมตามสัญญาด้วยนะครับ นะถ้าคิดถึงเกมนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับเพราะว่าผมหาห้องโคตรนานเลยเอาจริง นานจัดๆโอเคหลังนี้สำคัญมากๆวางแถบอีกอันหนึ่งแล้วกัน นี่ครับเอ้ยมันใส่แล้วจริงๆด้วย มันใส่แล้วโทรแล้วด้วยนี่หว่า ใช่ไหม แล้วทำไมฟิวอยู่ตรงนั้นนี่กะ มันโทรแล้วนะเนี่ย มันโทรแล้วนี่ มันทุบไม่ได้ครับมันโทรแล้ว เฮ้ย ปกติคือถ้าเกิดว่าใส่แล้วยังไม่โทรมันจะทุบได้ครับ แสดงว่าเสียงเมื่อกี้มันโทรผมก็ว่าอยู่มันโทรแล้วนะมันโทรแล้วนะ ไม่มีเสียงเท้าเลยว่ะตอนนี้ ดักทางออกดีกว่าวะ ดักทางออกครับดักทางออก ทางออกมีแค่สองทางนี้เท่านั้นนะครับ ดูกันว่าเขาดักเขาอยู่ทางไหนนะครับ ไม่มีเลย มันอยู่ไหนวะน่าจะ เฮ้ยตำรวจมา แล้วด้วย เฮียเอ้ยเก็บไม่หมดว่ะ ทางไหนอะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วจริงๆนะตำรวจมาแล้วจริง ตำรวจมาแล้ว กดสแกนเรื่อยๆครับดูดีว่ามีผู้รอดชีวิต วิ่งมาหรือเปล่านะครับ ไม่มีว่ะ ตรงนี้ไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มี เฮ้ย อยู่ไหนวะ ต้องเก็บให้หมดอ่ะ เสียชื่อว่ะ ไม่มีคนอ่ะตรงเนี้ยผมสแกนแล้วไม่เจอครับ เดี๋ยวสแกนจะได้แล้วสแกนจะได้แล้ว กดอีกรอบเลยแล้วกัน ไม่มีคนว่ะตรงนี้ กดเก็บเสียงด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะว้าไปตรงนี้นะครับนี่ไงตำรวจมาแล้ว ไม่มีใครมาว่ะ ให้แม่งยิงเล่นๆสักหน่อยดิ ยิงดิ เย็ดเค โอ้โห เฮีย
Let them.
มันก็ขึ้นบอกอยู่นี่หว่าว่าตำรวจมาฝั่งไหนผมจะวิ่งไปฝั่งนั้นทำไมวะอ๋อผมวิ่งไปดูเพราะว่ามันใจนี่ไง เผื่อมันดักผิดฝั่งไงเพราะผู้รอดชีวิตมันก็ไม่รู้มาฝั่งไหนมันต้องสุ่มครับ โอเคทุกคนผมเจอมันแล้วมันแอบอยู่ในบ้านหลังนี้ผมหามันสักพักเลยแหละนะ ผมหามันสักพักเลยมันแอบอยู่ในบ้านหลังนี้ครับมันขึ้นไปแดงๆแล้ว ผมหาจนผมแบบโมโหอ่ะดูดิดูดิผมไม่ต้องตีประตูแล้ว แม่ง มึงอยู่ไหน มึงต้องตายอย่างทรมานมาดิ เซตแท็บแม่ง หน้าต่างก็เซตมาดิ เอาให้แม่งสะสมมาดิ มีด8เล่มอ่ะผมหามีด8เล่มอ่ะคิดดู เฮ้ย ใต้เตียงหรือเปล่า ไม่อยู่ว่ะ ตัวสุดท้ายแม่งไม่ออกเลยนะแม่งแอบแบบผมหัวร้อนเลยแม่งผมหาโคตรนานเลย อยู่ในตู้ 100% ตู้เนี่ย ผมรู้เลย เอาดิมาดิ ออกมาดิโหออกมาดิ แกล้งโง่ก่อนแกล้งโง่ก่อน แกล้งทุบเตียงเล่นก่อน มันอยู่ในตู้แน่นอนครับจริง คือ skill ของเจสันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันขึ้นแดงๆอ่ะหมายความว่ามีคนอยู่ในบ้านหลังนั้นครับดู เห็นไหมผมกดเลข2อ่ะมันเป็น skill การช่วยค้นหาครับซึ่งในเนี้ย2เตียงผมทำลายหมดแล้วชัวร์ไปตายซะ แอบนักเหรอแอบนักเหรอ โอเคจบ
Don't stop, Jason. They deserve to die.
ทอมบี้ ไม่ทันได้เรียกนะครับผม
Make them suffer like we did. You've done your job well, and Mommy is pleased.
กลับมาหาแม่เธอลูก
Come home, sweetie.
ลูกทำดีมาก
<laughs>